สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เรามาอัปเดตเรื่องราวของ สอง เด็กไทยใน K-POP รุ่นพี่ รุ่นน้อง พี่สาวคนสวยกับน้องสาวคนสวยกันดีกว่านะครับคุณหนูแห่งวงการ K-POP ที่แม่เกาเนี่ยเขาอึ้งกับความรวยเลิศของทั้งสองคนนั่นก็คือพี่แพร PHARITA และก็พี่มินนี่นิชานั่นเอง พี่มินนี่ไอดอลแล้วก็พี่แพร PHARITA BABYMONSTER ในตอนนี้เนี่ยแฟนๆนะครับเขาพูดถึงกันว่าทั้งสองคนเนี่ยคือลูกคุณหนูที่สนิทสนมกัน จากในตอนแรกเนี่ยไม่คิดว่าทั้งสองคนเนี่ยจะสนิทกันขนาดนี้เข้าใจได้ว่าเป็นเด็กไทยเหมือนกัน แต่ไปไปมามาเนี่ยในคอนเสิร์ตของ Blackpink นะครับที่มินนี่นั้นไปเชียร์ LISA เพื่อนสนิท น้องแพรเนี่ยก็ไปเชียร์ด้วยกับ BABYMONSTER ไปเชียร์พี่ๆ Blackpink กัน และน้องแพรก็ได้ไปปรากฏตัวอยู่ในโซน วี ไอ พี ของแขกพี่ LISA ไปเต้นไปเชียร์พี่ LISA กับพี่มินนี่ แล้วก็มีคุณแม่ของพี่ LISA เนี่ยคอยถ่ายคลิปถ่ายรูปให้กับทั้งสองคน ซึ่งมินนี่เนี่ยกับ LISA เขาเป็นเพื่อนสนิทกันมากๆอยู่แล้ว ส่วนน้องแพรเองเนี่ยก็สนิทกับพี่ LISA แล้วก็พี่มินนี่ด้วย ตั้งแต่วันนั้นมาเนี่ยคนก็ยังเห็นโมเมนต์ของน้องแพรกับพี่มินนี่รวมไปถึงน้องแพรกับพี่ LISA ด้วยตลอดเลยนะครับ คอยพูดถึงถามถึงกันอยู่ จนล่าสุดนี้ทั้งไอดอลแล้วก็เบมอนเนี่ยได้ขึ้นโปรโมทรายการเพลง ตรงกันพอดิบพอดีเลยเบมอนก็ Special Stage ของ Really Like You ส่วนพี่ไอดอลก็โปรโมทโมโนนั่นเอง วันนั้นเนี่ยก็เป็นวันที่ครึกครื้นมากเพราะว่าเด็กไทยเนี่ยเต็มเวทีของ M Countdown กันเลย มีมินนี่กับน้องแพรก็ได้เจอกันด้วย แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นมากๆ ก็คือการที่มินนี่กับ PHARITA นั้น ได้มาเต้น challenge ด้วยกันนะครับ ทั้ง challenge Mono ของ Idol แล้วก็ challenge Really Like You ที่ทั้งสองคนเนี่ยมาเต้นคู่กัน คือน่ารักมาก งานนี้เนี่ยสานฝันแฟนไทยสุดๆ ไปเลยนะครับ ที่อยากเห็นโมเมนต์ PHARITA กับมินนี่ได้มาเต้นมาเล่นด้วยกันแบบจริงๆ จังๆ แบบชัดๆ สักทีที่ไม่ใช่ดูผ่านคลิปในคอนเสิร์ต ก็ได้ติดตามกันไปแบบโอ้โห ใจฟูกันทั้งด้อม ทั้งไอดอลแล้วก็ทั้ง BABYMONSTER เลย และล่าสุดนี้มีแฟนคลับนะครับไปถามพี่มินนี่ด้วย ว่าสนิทกับ PHARITA ใช่หรือเปล่า มินนี่ก็ตอบไปเลย ใช่ค่ะ พวกเราสนิทกัน มินนี่ตอบแบบไม่คิดเลยนะครับ แล้วก็ตอบได้ดีมาก งานนี้ทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเราอยากจะเห็นโมเมนต์ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยทั้งพี่มินนี่กับพี่ LISA ก็คงจะเสิร์ฟให้ได้แน่นอน ถ้าหาก PHARITA โตขึ้นกว่านี้ ก็จะได้เห็นโมเมนต์ไปเที่ยวด้วยกันหรือเปล่า หรือว่าอะไรเพิ่มเติมที่มากกว่าการเต้น challenge ก็รอดูกันนะครับ ตอนนี้พี่มินนี่เนี่ยก็พูดถึงน้องผ่านไลฟ์เอ่ยหรือว่าจะผ่าน fan call ที่แฟนคลับเนี่ยคอยถามคำถามและพี่มินนี่ก็บอกแล้วว่าสนิทกับ PHARITA มากๆ หลังจากนี้ใครอยากเห็นโมเมนต์นะครับระหว่างพี่มินนี่กับ PHARITA เม้นกันมาหน่อยสิรวมไปถึงอยากเห็นทั้ง สาม คนเนี่ยพี่มินนี่พี่ LISA แล้วก็น้องแพร PHARITA หรือเปล่า ลองคอมเมนต์มากันหน่อยนะครับ เพราะว่าทั้ง สาม คนเนี่ยเขาสนิทกันจริงๆ ไม่ใช่เพียงแค่สนิทกันเอง แต่รวมไปถึงในครอบครัวเนี่ยก็สนิทกันด้วย รอดูโมเมนต์กันนะครับ